ไม่มีครับไมฟ่าจะมีที่ไฮไฟเลเวอร์ครับ ครับ เอ่อจริงๆถ้าถ้าเบสไมฟ่าจะเยอะกว่านะแต่โดยรวมโกมันออกใสๆกว่าครับ ใช่แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบครับ ใช่แต่ว่ายังไม่เข้าร้านนะเข้าร้านวันนี้จะเข้าที่เกตเวย์พารากอนช่วงช่วงเย็นเนี้ยครับแล้วก็สาขาอื่นจะเข้าวันเสาร์ครับ ครับ อ๋อจะส่ง อี เอ็ม เอส เหรอครับ อ๋อส่ง อี เอ็ม เอส มีค่าส่งห้าสิบบาทครับ ได้ครับได้ครับครับสวัสดีครับ
อันนี้เบอร์อะไรวะ เบอร์
เบอร์ออนไลน์
เบอร์มือถือป่ะ
ใช่
กูขอถามมึงหน่อยว่าเบอร์นี้หรือเปล่า ถ้าใช่นะโคตรเกรียน
ฮะ
เก้าสองแปดสี่ป่ะ
ใช่
มันถามกูตั้งแต่เมื่อวานห้าทุ่มเที่ยงคืนเจ็ดโมงเช้า
เก้าสองแปด
โกกับไมฟ้า โกกับไมฟ้า
คนในเฟซแน่ๆเลย แต่เราก็อุตส่าห์บอกแล้วคนละแนวกัน แต่เอาจริงนะไมฟ้าแม่งเหนือกว่า